สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมาแล้วครับกับลุงโบ้ Channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้องวันนี้ลุงโบได้เมนูประจำช่องมาอีกแล้วครับผม เป็นตับสดๆเลยครับพี่น้องตับงัวน้อยสดๆเลยครับพี่น้องพร้อมกับแจ่วเพี้ยขมๆมาเลยครับ สูตรสดครับพี่น้องมื้อนี้ สูตรสด ผักแกมมันก็มีโหระพาครับมีสลัด มีถั่วแล้วก็ต้นหอมผักชีแหน่เล็กน้อยครับพี่น้อง ลุงโบต้องขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้องท่านที่บ่กินดิบบ่กินเนื้อเนาะครับเนาะ บ่ว่ากันเด้อครับพี่น้อง มาๆครับแซ่บๆนำกันคือเก่าครับ คำตาเหลือกเลยครับพี่น้องมื้อนี้ บ่แม่น4คูณ4ครับเป็น6คูณ6พุ่นแหละครับ แกงโหระพาหอมๆครับ ตับสดๆหวานครับพี่น้อง ห่อกับผักครับ <laughs> ตับงัวน้อย งัวไทยกี่งัวกระโดนนะครับ นี่ครับพี่น้อง หวานจ่วยครับ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง ของแซ่บ <coughs> ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะครับ บ่ว่ากันครับ นี่ ซดใส่กับแจ่วเพี้ย มีทั้งแบบบ่ทันหั่นพร้อมครับ ถ้าเบิดลุงโบ้จั่งสิหั่นครับ คันบ่เบิดก็บ่หั่นเนาะครับพี่น้อง ตับ 6 ขีดครับ บ่แม่นตอนน้อยๆนะครับ <laughs> 6 คูณ 6 ครับ โอ้ย เต็มปากพอดีเลย <laughs> ข้าวเหนียวฮองท้องมาเรียบร้อยครับ <coughs> กินกับแกล้มอย่างเดียว โอ้ย มันซ่อนในแจ่วแล้วครับ สูตรสด นี่ครับ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง บ่เบิดครับ <coughs> ตอนนี้ลุงโบสิบ่หั่นเนาะครับพี่น้อง บ่เบิดแน่นอน แซ่บแฮง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ลุงโบต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้องในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงโบนำในเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ลุงโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องไปนะครับสวัสดีครับ